สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์นกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ นี่กลับมาหมายลับนะครับ หมายไซโยก นี่ก็ หกโมงครึ่งนะครับฟ้ายังไม่ออก มากัน หกคนนะครับ หกคนหกต่อ ไปสอบถามกันใครเอาตัวไหนมามั่ง สวัสดีครับเจีย
โอ้สวัสดีครับ
เอาตัวไหนออกครับ
เอาเจ้าสองมา
นี่
เจ้าสองออกป่าครั้งแรกในรอบ
หก
เจ็ดปี ไม่เคยออกภูเขา
จะเป็นยังไง
จะเป็นยังไงไม่รู้
เอาชานหักลายตัวออกด้วย
ทางหัก
อยากลองของ
มา
ชวนนะครับ ตัวตั้งตัวตีครับสวัสดีครับอาจารย์นาโคก
เทสนกป่าหน่อย
ไกด์นำทาง
มากับตัวไหนครับวันนี้
วันนี้ไหมไปรับครับ
สวัสดีครับ
ตัวไหนออกครับนี่
ตั้งแต่หลังปีใหม่มายังไม่ได้
จอมทัพครับ
ไอ
ออกเลยครับ
้
โอ้
เป็นไงครับ
นี่นะครับ
สวยไหมครับ
ช่วงนี้ก็
ปากก็บอกว่านกใหม่แต่นิ่งยิ่งกว่านกต่ออีก
เวลาว่างนะครับ เลยออกมาสนุกร่วมสนุกกันกับทีมงานนะครับ
มันเป็นอย่างนี้นี่ใต้มันเป็นอย่างนี้ไอเนี้ย
ไม่ได้มา
วันนี้ก็
นิสัยพี่อะขี้โม้
อ่า ต่อนะครับ
วันนี้นกต่อมาเลย
เออนกต่อไม่ใช่นกฝึกนะครับผม
เออเจอกันมีแต่นกฝึก
นี่สวัสดีครับพี่วิว
ครับ สวัสดีครับ
เอาตัวไหนออกครับนี่
สวัสดีครับพี่น้อง
วันนี้เอานกฝึกมาคุณหมื่น
นี่นกฝึกอีกแล้ว นกฝึกตัวที่สองแล้ว แต่ดูความนิ่งนะครับนกฝึก นิ่งมาก
นิ่งมากเพราะว่ามันตื่นมันไม่เคยมาป่า
นี่ ไอ้คอยเสียงอีกตามเคยนะครับเพื่อนในหลังนี้
ชิบหายผ้ากระโมงผ้ากระหมา
สวัสดีครับอาจารย์นาคก
ครับสวัสดีครับ โอ้วันนี้ช่วงนี้ไม่มีเวลาออกหมายเลยครับผม วันนี้เลยพาเซียนโป้ออกออกหมายครับ ตั้งแต่ปีใหม่มามาร่วมสนุกกันครับผม
ว่าจะไม่ออกก็
วันนี้
อ่า
ไปปลูกผมมาจากบนที่นอนเลยนะครับนี่ โอ้โหนี่
ช่วงนี้ห่างหายไปนานครับผม
เดี๋ยวรอเซียนป๊อปก่อน
นี่
ไปติดตามรับชม
กำลังถ่ายทำอยู่
วันนี้ก็มากับนกต่อตัวใหม่ครับผม
ครับไปแล้วครับ
เจ้าเพชรภูเขียว
นี่ของแท้
ต้องไปรู้ที่ต้นแท้แท้
จานโบครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ไวสวยนะครับ
ผมไหวมืออ่อนอยู่แล้ว
ไอ้แปะซีด
วันนี้วันหมูนะครับวันนี้กินหมูแน่นอน
จะมูจะแห้วเดี๋ยวไปติดตามชมตอนเย็นนะครับ
ไม่รู้หมูเต็มเลยวันนี้ทั้งหมูทั้งไก่
<laughs> เต็มหลังรถ
ครับเต็มหลังรถครับวันนี้ก็นะ โอ้กี่เดือนแล้วตั้งแต่งานแข่งเมืองกาญก็เพิ่งได้มาครับก็ สามสี่เดือน
หลายเดือนเนาะ
พอๆกันนะ
สี่เดือนวันนั้นครับวันนี้ ไม้สวยอยู่ครับไม้สวยอยู่
อ้าว พี่นุชไปไหนแล้วเนี่ย
แต่ไม่รู้ว่าจะลมแรงหรือเปล่าพี่น้อง
ไปไหนนะ
ไม้ค่อนข้างเด็ดอยู่นะครับ
เออ
หน้า
โอ้
หน้าเดินอยู่
พุ่น
นี่ก็พาเจ้าแปะมาภูเขาครั้งแรกนะครับ
เดี๋ยวผมก็
พุ่มแล้วออกพุ่มแล้ว ออกพุ่มแล้วเมื่อกี้
นี่
เออ
เมื่อกี้ใช้นกเขาไหม
นกเขา
นกป่าครับนกป่านกป่าเริ่มบินออกจากต้นนอนแล้ว
ลองใช้อันนี้
ไม่เอา
เฮ้ยไม่รู้ไม่ได้ใช้นานดูที่ใช้ได้ป่ะ
นกป่าขยับมาใกล้เจ้าแปะแล้วนะครับ นกป่าเสียงกลางๆรวบต้นแล้ว เข้าติดพันเนียเลยนะครับ ขึ้นไม้แรกก็จัดเลยนะครับ แต้มแรกของเจ้าเป๊ะนะครับ กับหมายลับไทรโยค ไม้แรกก็จับนกป่าเสียงกลางให้เลยนะครับ ดุมากเลย นกต่อขันไม่กี่คำก็ตีตะไลเข้าเลยครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันหมายที่สองจะมีผลงานหรือเปล่า กี่แต้มแล้วใส่ปะ
สองแล้วครับสองแล้ว <laughs> โอ้ย
โอ้โหของแท้ โอ้โหแต้มแรกเป็นไง
โอ้โหแต้มแรกสุดครับสุดยอด
คูกันเกือบเกือบชั่วโมงมั้งเนาะคูกันตั้งตั้งนาน
นานมากนานจนแบบ
อืม
โหสุดยอดจริงๆ
เสียงเล็กๆแต่ดูไปเหมือนจะเสียงเสียงเล็ก
แต้มแรก เสียงออกเล็กๆไปกลาง
เออ
แต่เสียงออกดี
โอ้โหแต่เรื่องครูนี่แบบยอมรับเลยเห็นมันตีพะเนียดอยู่ผมนั่งซุ่มฝั่งโน้น
เออตีพเนียด
นี่ตัวไหนก็ไม่รู้อยู่ในโถงนี้แล้วนะครับ
ในถุงผมไอ้นี่ไว้อยู่มัน
หมายไปอยู่
ขนไอ้นี่อยู่
ไอ้
ขนมันเลือดออกอยู่
ของแท้ครับของแท้
นี่นี่ตัวนี้
ผมมองไม่เห็น
ขน ขนมัน ขนมันแตกอยู่
ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าสกอร์ไปกันกี่แต้มแล้วนะครับ
<laughs>
ตอนนี้ผมกับเสียก็สามแต้มแล้ว เดี๋ยวไปดูข้างหน้าอีก ยังไงครับพี่วิวแต้มแรก ได้ข่าวว่าเป็นนกอ่างใช่ไหม
ไม่ใช่นกอ่างอย่างเดียวนะครับ เป็นนกอ่างเทพนมนะครับตัวนี้
ไอ้
ผู้ยกปีกให้เห็นกับตาสองตาเลยครับ
ของแท้ เทพนมไซโยกตัวที่สองครับที่ทีมงานแข่งแตกต่อได้ ตัวแรกก็
ไม่
เทพนมคูอ่างเหมือนกัน
ตัวไหน
ไอตัวหุบประดูอ่ะแต่ผมขายไปแล้วเขามันไปยกที่เขา
อ๋อเออ
อันนี้ตัวที่สองแล้วนะเนี่ย
อันนี้เห็นกระตาเลยครับยกปีกคูนี่
ยืนยันมาเป็นเทพนม
เทพนมนี่ พูดต่อตะวันได้เลยเห็นกระตาเลย
ฟ้า นี่ อย่าอย่าอย่าสาบานฟ้าผ่าเด้อเดี๋ยวผมไปไกลๆก่อน
เฮ้ย เดี๋ยวฝนไม่ตกฝนไม่ตก
<laughs> โอ้โห
โตแล้วพูดจริง
เทพนม
เออนี่ครั้งแรกเลยเห็นนกเทพนมยกปีก แต่นกต่อเนี่ยครั้งแรกเลย
ลายก็สวยด้วยนะครับ นี่ขุนหมื่น จัดของดีให้แล้ว
บุหรี่สามมวนยังเดี๋ยวจุดก่อน
ไอ้ไปไป
บนบุหรี่สามมวนก่อน
เดี๋ยว ไปขอขึ้นนกแต่แถวเทพนมหน่อยเผื่อจะมีหลงมาอีกสักตัว
ยังไงทำ
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยสามกุ๊ก
หมายบายนะครับเจอสามกุ๊กแล้ว
สองกุ๊ก สองสอง สองกุ๊กเสียงเล็ก
สองกุ๊ก นี่ก็พิรุธนะครับโอ้โหหมานจนคอนหัก
ไม่ใช่หรอก
หักจริง
พวกเหยียบครับ
<laughs>
พวกพวกพวกสกัดครับ
นี่
พวกสกัด
จะกอช่วงบ่ายกันหน่อยนะ
ช่วงบ่ายกดไปแล้วไอ้ช่วงเช้ากดไป
พี่วิวพี่วิวกี่แต้มนะ
สองแต้มชอบรอบเช้า
นี่ พี่วิวสอง
ช่วงบ่าย
จันโบ จันโบกี่แต้มแล้วครับ
หนึ่งแต้มครับคนเฝ้ารถครับผม
โอ้โหเฝ้ารถเฝ้ารถยังไงแต้ม
ไม่
เสียแจม
สองครับสอง
สอง
ยังสองอยู่ยังสองอยู่
ยังยังสองอยู่
เอาเราบ่ายเอาสักสอง
จาน กี่แต้มแล้วครับ
สองครับ
ไอ้ยา ของแท้ <laughs> พี่รุธ โอ้โห
เฮลครับ
โอ้ยังเฮลอยู่อีกเหรอ
ครับ
ที่ว่าหมานจนคอนหัก โอ้โห
โอเคปะดิ
เจ้าแปะก็ยังแต้มหนึ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวไปชมรอบบ่ายกันจะเป็นยังไง
พี่พูดไปเลย
นกป่ากำลังเข้าร่วมเจ้าเป๊ะนะครับ อยู่ต้นข้างๆเลย จะร่วมต้นหรือเปล่า เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ ร้อยแล้วครับ แต้มที่สองของเจ้าเป๊ะนะครับ กับหมายไซโยก ตัวเมียเหยียบก่อนนะครับ ตัวผู้ยังไม่ทันร่วมต้นเลย ตัวผู้ยังอยู่ต้นข้างๆอยู่ ตัวผู้บินออกไปแล้ว แต้มที่สองของเจ้าเป๊ะนะครับ นกป่าตัวเมียเหยียบก่อนนะครับ ตัวผู้อยู่ต้นข้างๆ ตัวเมียบินมาจากยอดไผ่ลงมาเกาะข้างพี่เนี่ยก็โดดเหยียบคอนเลย เสียดายตัวผู้ นี่ก็รอเสียเหยียบโดยอยู่นะครับ รวมตั้งแต่บ่ายสองยันบ่ายสามครึ่ง คูกันไม่หยุดเลย นกป่าไล่คูกันอยู่นะครับ จะไปลุ้นกันว่าจะมีแต้มที่สามหรือเปล่า สู้เขาลูก ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวมาสรุปสกอร์กันนะครับ ได้กี่แต้มกันนะครับคนแรกเลยจานโบ
ครับผม
กี่แต้มครับ
เตรียมเดี๋ยวเข้ารอครับ
โหแต้มเดียว เป็นไปได้ไงโห
เฮ้ยได้เที่ยวก็เป็นบุญหัวแล้ววันนี้
พี่วิวครับ
สองแต้มเช้าบ่ายเงียบเชียบ
พี่แจมถุงใคร
พี่วิวสองแต้ม
นี่ถุงใคร
จัดอ่างมาตัวหนึ่งนะ
ของป๊อปของป๊อป
เดี๋ยวใส่ของป๊อป
ตรงนั้นติดหลังงานอาจารย์ครับผมตรงนั้นอยู่
ครับใช่
นี่ตรงนี้
เจ๊แจมครับ กี่แต้มครับผม
สามครับสาม
ไอ้
ต่อตรงนี้พอดี
สุดยอด
มานมาน
จานนะโคกกี่แต้มครับ
สามครับสามครับวันนี้พระเอกแล้วครับผม
โอ้โหถุงผมนะนี่
จะกู้เลยนะ
สามวันนี้
กู้เลยจะกู้เลย
นี่ได้ได้ข่าวว่าเป็นอ่างใช่ไหม
นี่อ่างครับอ่างหนึ่งคำเสียงเล็กเสียงเล็ก
อืม
อ่างหนึ่งค
ทีเด็ดเลย
เออขึ้นมาแล้วบัดนี้กินแตงโมเหรอไอ้เนี่ยบัดนี้
นายพรานของเราเป็นไงวันนี้
แล้ว
โอ้โหเฮล
ำวันนี้เราสุดยอดเลย
โดนพี่วิวตัดขา เหยียบคอนหักเลย
คอนหักมาว่าเท้าแตกอีกเท้าแตกอีกนะ
พี่ทำได้ให้
พี่ทำเอง
ผมก็วันนี้ก็จัดมาสองแต้มนะครับ เช้าแต้มหนึ่งบ่ายแต้มหนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม วันนี้ก็ตะวันเริ่มคล้อยต่ำแล้วครับทุกท่านก็ได้เวลากลับบ้านนะครับทุกท่าน วันนี้ก็อ่าเซียนป๊อปก็มีสกอร์อยู่สองแต้มจานโบ้
หนึ่งแต้ม
หนึ่งครับ ผมสามแต้มครับ พี่พี่
แห้วครับ
ไม่แห้วคนเฝ้ารถครับผมคนนำทางครับผม พี่แจมก็สามครับผม พี่บิวสองนะครับผมทุกท่าน ก็วันนี้ก็ถือว่าสนุกนะครับ ผมก็คือวันนี้ถือว่ามาสนุกสนานกินข้าวป่าด้วยกันนะครับ ผมทุกท่าน ก็ผมก็ฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมที่ว่าเรื่องอ่าต่อนกอ่าล้ำเขตพื้นที่แดนขอบเขตนี่ครับ ผมก็เห็นช่องใหญ่เขาแชร์มาก็ผมจะแชร์ต่อไปนะครับ ผมว่าเราต้องขออนุญาตเขาด้วยนะครับ ผมเพราะว่ามันไม่ใช่พื้นที่ของเรา ก็คือผมมากับพี่รุธเนี่ยก็คือที่ตรงนี้เป็นญาติพี่รุธหมดเลยเนาะอ่าก็คือเป็นญาติกันนะครับ ผมผมก็ขออนุญาตเขาอยู่ที่เขามาตัดอ้อย บอกว่าขออนุญาตต่อนกนะเขาก็ไม่ว่าอะไรนะครับ ผมทุกท่าน ก็บางทีเราก็ไม่อยากทะเลาะวิวาทกันเนาะก็คือต่างคนก็ต่างเข้าใจเขาก็เป็นเจ้าของที่ หรือเราไม่รู้ว่าคนไหนเป็นเจ้าของที่ก็ช่างอ่ะแต่ก็ขอไว้ก่อนนะพี่รู้เนาะ
ครับผม
เออก็อยากจะเตือนอ่าพี่น้องชาวนกเขาเรานะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ มาทริปอ่าไทรโยควันนี้ก็ถือว่าสนุกนะครับผม เป็นหลังปีใหม่นะครับผม ผ่านมาเดือนสองเดือน ก็ห่างหายไปทุกคนนะครับ ห่างหายนาน
ทริปแรก
เออเป็นทริปแรกของ
เปิดศักราช
เปิดศักราชใหม่ก็น่าจะเจอกันเรื่อยๆนะครับต่อไปครับ เพราะว่าอีกคลิปนี้ก็ อี พี นี้ก็พวกผมก็จะลาไปก่อนทุกท่านไปก่อนนะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ ท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็ลืมฝากกดตามให้กำลังใจให้ทุกท่านเลยนะครับผม คลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ